ถ่ายรูปนี้ไว้หน่อย <laughs> สวัสดีค่ะ ตามกันต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ ตอนนี้วุ้นก็อยู่พิกัดเดิมค่ะ <laughs> พ่อหนุ่มรูปหล่อ พ่อเขาหายไปไหนนี่ ทำไมมันเหลือแค่นี้
ขับรถมารยาทดี บอกว่า
ดูเอฟเฟกต์การถ่าย <laughs>
โอ้ควันดำ
เอาละ จะรอดหรือจะร่วง
โอ้โห ควันดำปีเลย
<laughs> อยากนั่งรถแอร์เย็นๆน่ะ
เออไปเลยวุฒิ
นั่งไปด้วย
ไปนะครับ
ข้างล่างมันร้อนอยากนั่งข้างบน โอ้โห เย็นมากเลย เป็นไงเมื่อวาน สาวนุ่นมาหา
เมื่อวานก่อน
บอกเมื่อวานก่อนใช่ไหม แสดงว่าเมื่อวานก่อนนนท์ไม่ได้ขับรถเลยสิวันนั้น
มันฝนตกก็เลยไม่ได้ขับ
โอ้โห ได้โอกาสเลยเนาะ พอดีเลย โอ้ ทำไมแอร์เย็นแท้ เหงื่อเปียกหมดเลยนี่
เลยหนึ่ง
เป็นไงไปหาหมอได้ส่งข่าวยัง
รอฉีดยาอยู่ครับ
อ๋อ ตอนนี้รอฉีดยาอยู่ ใครๆก็ถามหาแต่น้องนนท์เลย
อันนี้ไลฟ์สดเหรอครับ
ไม่ พี่อัดคลิป ของพี่เพิ่งไลฟ์สดได้วันนี้เอง เพราะว่าพี่เพิ่งทำช่องได้3 เดือน เบาะก็นุ่ม โอ้ย เป็นตาสาวมานั่งอยู่นะนี่
บอก
วันที่20ไปไหม
ใช่ครับ
ไป เจอกันวันที่20เนาะ ช่องตีเล็กไลฟ์สดก็ถามหาแต่น้องนนท์กับน้องนุ่นเลย ก็เลยวันนี้มาตามคำขอแล้วนะคะ วันนี้พามานั่งรถแอร์เย็นๆกับน้องนนท์ละ มีอยู่5 คันแค่นี้บ่
มี6 คันครับแต่อีกคันหนึ่ง
โอ้
ไป จันโออะ แกกลับบ้าน
อ๋อ
ไปดูแมคโครมา ได้200
ได้200พี่เห็นเป็น
จะส่งอาทิตย์หน้า
โอ้มาส่งอาทิตย์หน้า นี่ออกมาจากปากบ่อมาเทนี่เขาให้เที่ยวเท่าไหร่รถแบ็คโฮเหลือโอ้รถหกล้อเหลือเท่าไหร่
ไม่แน่ใจเขายังไม่ได้บอกยังไม่ได้ถามราคาเลยน่าจะประมาณเที่ยวละ
อ๋อ
ไม่110 บาทก็90 บาท รถดำเหลือนะครับ
ก็พอนี่อยู่
ได้
พี่ไปวิ่งอู้อย่างไกลเป็นกิโลอ่ะให้เหลือ70 บาท พี่จอดรถไว้เลยไม่วิ่งเลย
หมดงานนี้ไม่รู้ว่าจะมีงานต่อหรือเปล่า
นี่ งานหายากเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
มีอยู่ห้วยเสน่ห์อ่ะแต่ไม่กล้าไป
เออเห็นเขา
กลัวมัน ไม่ชัวร์
ใช่มันเป็นงานโครงการใช่ไหมตรงนั้นที่พี่เห็นเขาไปลงอยู่
ครับ กลัวแต่ ถ้าเกิดกลัวแบบถ้าไม่เสร็จมันจะเบิกเงินไม่ได้
ก็ไม่ได้ตังค์ใช่ส่วนใหญ่งานโครงการจะเป็นแบบนั้นแหละ
เหมือนพวกงาน700,000 คิวเลย
ใช่
ผมกลัว
ก่อนหน้านี้พี่ก่อนจะมาหานนท์นี่พี่ไป สวนนกอ่ะ คิว
ไอ้ที่ 300,000 คิวอ่ะ
คิวละ 20 บาท ใช่คิวละ20 บาท เห็นถามเท่าแก่แถวนั้น
รถดำได้เท่าไหร่
รถดำเหลือ20คิวละ20
โอ้แบกเต็มกล่องเนาะครับ
ใช่
ไม่
แบบเขาเอาแบบจนล้นเลยอ่ะแบบ ออกตัวไม่ได้เลย
เทปากบ่อ เทลำคู
เทใช่ใช่เททำครูแต่ถ้าไปไกลหน่อยเขาว่า ถ้าขนด้วยไอ้นี่ด้วยเขาให้70 บาทป่ะ อ๋อ ไอ้นี่มันเป็นฝั่งอ้อมไปลงตรงนั้นใช่ไหม นี่ค่ะตอนนี้เรากำลังจะไป ปากบ่อกัน โอเคค่ะไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยววุ้นจะมาสัมภาษณ์น้องนนท์ก่อนมีเรื่องถามเยอะแยะเลย ไม่ได้อยู่2 ต่อ 2อย่างนี้สักทีนะ <laughs> โอเคค่ะไว้มาตามต่อคลิปหน้าวุ้นเส้นสายมันสวัสดีค่ะ